มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ป้าชุดเขาลังไปที่มือนี่แหม่สวัสดีค่ะแม่แม่ไปไซ
อันอันอันนี้เป็นส้มแม่ติม
บอกวันนี้ว่าเต้นอยุขอบนี่สเน ป้าตรีมชุดออกงานวันแรก ปังมาก กำลังคุยธุระแป๊บนึงนะพี่น้องเออ สวย
เนี่
สวัสดีช่องพี่ตังช่องพี่จอนแล้วก็ช่องพี่ต้นหลิวนะคะ
ย
เธอมาฝนก็หยุดตก
เพิ่งมาถึง
ใช่
จริง
หนูเป็นหนูเป็นแม่แรง
ว้าย
อุ๊ยวันนี้แต่งตัวน่ารัก
พ่อหน่อยว่าเมื่อกี้
ดูเป็นไปแรงเดียว
หนูเป็นแม่แรง
เอ้ยบ่หน่อยถึงว่าเนาะ
วันนี้แต่งตัวน่ารัก
แต่งตัวน่ารักวันนี้น่ะ
วันนี้ใส่ชุดไหน
ข่าวไหน
ขาวหรือขน
<laughs>
แต่พี่ชอบสีขาวนะดูโตดูเป็นสาวเนาะว่าไหม
เออผู้อันอ่าผู้ลังคนก็จะ
แต่สีนั้นก็สวย
ผู้ลังคนก็จะสีว่าผสมไว้แต่ว่าจากจากที่พวกพี่ แอล จี บี ที เขาดูกันก็คือมันสวย
มันดูโตเป็นสาว
มันมันถูกมันถูกใจสาวสองเนาะ
จ้ะ
ใช่ก็คือน้องจะเป็นน้องจะโตขึ้นอีกขั้นระดับหนึ่งแต่ว่าก็เข้าใจพวกอ่าเขาเข้าใจอันซุ่มอันแม่แม่อยู่เพิ่นอยากให้ลูกสมไว้แต่ว่าคือยังเฮานี่การที่เป็นศิลปินก็อยากให้น้องโตขึ้นเร็วๆน้องโตเร็วๆจะได้มีความโตพัฒนาการเร็วๆ
แมนดูโตเป็นสาวเนาะ แม่แม่
อีหลีเด้
พี่จอนพาหนูไปเบิ่งเต้นได้บ่ค่ะ
ไปไปเดินไปสนุกไป
ได้
นี่นี่เข้าไปนี่
งานแรกแหกมา
งานได้แหกมานพี่น้อง
ปล่อยฉุบเลย
นี่นี่เขาเป็นไร
ว่าจะใส่สีไหนวันนี้
นี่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 ขวามือนี่นี่เต้นนี่ แย่
แพงนะครับ
บ่เป็นตาแลนตามเด็กตัวพี่จอน
บอเป็น <laughs> อันนี้เต้นฟ้าใส
พี่นี่จ้า
<laughs>
เป็นระเบียบบักคัก
เป็นระเบียบเป็นระเบียบตัวพ่อเพิ่นมาจัดแหมพ่อเจ้าจัดที่เขาไม่ได้จัดในมือนี่แม่นพ่อเจ้าจัดให้มือนี่จัดให้ลูกเลยงานแรกแหกหมานนี่จัดเต้นให้ลูก
บ่ค่ะ
พ่อเจ้าเป็นผู้จัดเลยที่มือนี่คอยจัดแล้วตอนแรกสิจัดแล้วพ่อเจ้าดึงอันคล้ายๆว่ามันฝนตกก็เล่นนั่นลงนะ
เมื่อกี้ไลฟ์สดพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นอันสมทบสิตัดสูทให้ลูกสูทยาว
โอ้ เล
ชุดหนังหนังเงือก
ิศ
ขอบคุณนะคะแม่นค่ะ
เหรอครับ
อันเพราะว่าพ่อหน่อยอ่ะบ่อยากให้นางเงือกใส่สั้นแล้วก็เลย
แมน
ตัดยาวไปเลยจะได้สมบทบาทนำ
แมนอ่ะมันก็มีชุดยาวถึงชุดแล้วเอาเอาใหม่เพิ่มเอาเพิ่มเหรอ
ต้องตัดเพิ่มค่ะเพราะว่าหนูมีชุดเดียว
อ๋อประชุมเมื่อคืนก็คือพ่อหน่อยให้ตัดชุดเป็นชุดยาวหมดทุกคนก็คือตัด
อัน ปีกายนี่ผู้ใดบ่ได้ซื้อรถเข็นนี่ข่อยก็คือข่อยคือบ่ได้คือปีนี้คือบ่เห็น
รถเข็น
เออ
แม่ใดคือ
ปีไก่ว่าไปได้ซื้อรถเข็นนี่ก็แม่
สวัสดีครับ
แม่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 ว่าสิซื้อให้บ่จะเสียบ่
สวัสดีครับ
ต้องการอยู่ได้หนักแฮงปีนี้ลังหนักแฮงอีหลียอมรับเลย
เดี๋ยว หาสปอนเซอร์ให้
ว้าย พี่น้องจะเรียกว่าสิบ่เอาแต่ว่าลังหนักแฮงปีนี้เพราะมันเป็นทางน้ำแข็ง
แม่นมาอีอีอีแม่แล้วสิซื้อให้อยู่แต่ว่าจำซื้อแล้วบ่ได้
อืมมันหนักแฮง ก็เลยว่าเอ้า
เพิ่นว่า
แม่บิน
เดี๋ยวเปิดวงจะมีเซอร์ไพรส์พี่จอย
เออตอนแรกว่าไม่ต้องการตอนนี้คือต้องการแล้วก็บ่ไหวข่อยหนักแฮงข่อยหนักแฮงเออข่อยหนัก
เอาแบบแข็งแรงเลยดีกว่าเนาะ
แม่นพี่มันเป็นถังน้ำแข็งแม่นมันหนักแข็งแต่ถังเปล่าก็สามกิโล
เอาเอาแบบระวังระวัง
บักคันนี่อันมันอ้าวแหมเพราะว่าอั่นมันก็เป็นอากาศคลุมเครือเนาะก็เลยบ่คันได้เอารูปติดให้แต่ว่าก็จะเฝ้าติดก็ได้ดอก
มองยางออกก็สิออก
ดูเลย
เอาไปให้
ไป
แม่นว่าคันรูปติดให้สิเอาแม่ไว้นิ้วก็เลยบ่คันติด ปกติน้องมีผ้าอยู่นะผ้า
รูปไหมมีรูปด้านหน้าอยู่เนาะ
มีรูปหน้ามีอยู่เห็นรูปใหม่อยู่ แม่ปกติผ้าม่านผ้าม่านม่วงเราไปไหนอะ
นี่เป็นบรรยากาศนะครับตอนเย็น
อะไรก็ตาม
ผ้าม่านม่วงเขาไปใส่
อ๋อนี่ไป
ซื้อถุงในมาให้แล้ว
โอ้โอ้โอ้
เอาไปให้พ่อก่อน
ในหันแม่นบ่จ้าเดี๋ยวสิเบิ่งให้ดอกโอโอเคค่ะ โอเค
พี่จอนปะ
<laughs> ปาดขนมเนาะของกินแบบ ของกินเลนพี่น้องเพราะได้ <laughs> โอ้เขาชอบลูกนี่เจ้าไฮรองเท้ากับอุ้ยคนนึกว่านักเรียนเกาหลีเนาะที่เรียนสิเนาะ
แต่ว่าหนูแหละ
เออเดี๋ยวก็ขาวดอกเฮาซ้อมใส่แดดว่าหั่นบ่แม่นตะเหล่พี่น้องเหล่สุคน
แม่นสิมีอ่าสิมีเวลาได้ดูแลเจ้าของ
แม่น แม่นหลังจากนี้ก็คือแบบจะได้
ไปซื้อครีมมาแล้ว
นาน
เตรียมลงเลย
สิประคมประงบประคมประงบบางอย่างดี
หน้างานมื้อนี้กะราบรื่นนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้อย่าลืมมาให้กำลังใจค่ะน้ำ
วันนี้ฟรีไหมสรุปวันนี้ฟรีไหมพี่จอน
ไม่มั่นใจ
วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะบัตรหน้างาน
เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ตอนแรกนึกว่าฟรี ตอนนี้ไม่ฟรีแล้ว
มาแล้วค่ะ
นี่นี่แม่เข้าไปตรงนี้ค่ะ โอ๊ยโทษจ้ะ <laughs> แม่ค่ะเต้นนี่ละแม่นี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 ่ล่ะเต้นพี่คำแคน
หาย
แม่ค่ะเต้นนี่ละค่ะ บอนะ
ของเจ้ากันครับพี่จอนไม่ดับ
คือสิดับแกมันไฟขึ้นติดอยู่
มาแล้ว
เต้นเต้นเต้น เอ้ยเขินได้ไหม
อันลดทางได้จ้า
เจ้าถิ่นมาแล้ว
ขอไปตั้งของก่อนแป๊บนึงนะคะ
เต้นพวกหนูอยู่ไหนอ่ะลูก นี่แหละแม่เต้นคำแค้นเต้นนี่แหละค่ะ เพื่อนไปใส่บู
ก็อยู่ไป
หนูก็ได้ขึ้นช่วงแรกแล้ว
สรุปเพลงแรกได้ขึ้นไหมวันนี้ปันปกติเพลงแรกจะได้ขึ้นไหม
ไม่ค่ะ ไม่ได้ขึ้นแล้ว
ไม่ได้ขึ้นเลย
วันนี้เอาสคริปต์ใหม่แล้ว
เราขึ้นร้องเพลง
จะได้ขึ้นเพลงไหนบ้างทีเนี้ย
เราขึ้นร้องเพลง
ก็จะขึ้นน้อยลงเพราะว่า
ขึ้นน้อยลงค่ะ
เพราะว่าเราตัดสคริปต์ออก ตัดสคริปต์ออกก็คือจะกระชับกว่าเดิมแล้วน้องก็ก็จะเหนื่อยน้อยลง
คือสคริปต์อ่ามื้อนี้ก็เป็นสคริปต์อีสานไปก่อน
อีสคริปต์อีสานสคริปต์
แต่ว่ามื้ออื่นสคริปต์กทม
ส บืนกับสคริปต์อีสานให้กันมือนึงบืนกับสอดแกงแมน
บอก โอ้ยมือสั่น
สคริปต์อีสานอีก
แมนสคริปต์อีสานหนึ่งวัน
แต่ว่าแพลนกับแม่ไว้อยู่ได้ว่า
อันไหนไม่อันไหนใส่อัน
ลงกรุงเทพเขาจะไปกินตีน้อย
อันไหนใส่บ่ใส่กับบอกพี่ โอ๊ยตีน้อยอีกแล้ว
หนูจะไม่ใส่เลยหนูจะแบบว่าอันเก่าๆนะปล่อยออก
อันไม่ไม่ชุดแดนเซอร์น่ะ ชุดไหนไม่ได้ใส่บอกพี่พี่จะได้ไม่ห้อยขึ้นให้
เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้
ช่วงแรกไม่ได้ขึ้นเลยค่ะ
ไม่ได้ขึ้นเลย ก็จะเป็นช่วงหลังเนาะ
ช่วงหลัง
ช่วงหลังก็ไม่กี่เพลงนะก็น้อยอยู่นะว่ามันสองหนึ่งบ่อเพิ่นได้ขึ้นน่ะกุหลาบขาวแล้วกับเพลงไม่เล่นลูกทุ่งน่ะ
ค่ะ
เนี่ยพระเอกมาแล้วค่ะ เอ้าเราออกมาจากนี่บ้างคะแล้วไปใส่เราออกมาจากเดียว
แสดงว่าผ่าบังบอก
เออบอบอแล้วยังมันมันมีทางมุดอยู่
โอ้ยก็ได้แดนน้อยลง
ฟ้าใสป้าดฟ้าใสปีนี้แม่
มาฟ้าใส
ไปแล้วลงมัน
<laughs>
นู่นน่ะ
เอ้ยมันมียูทูบดิ
เอาฝากช่องช่องแล้วฝากช่องน้องฟ้าใสด้วยนะพี่น้อง
น้องฟ้าใสมีช่องแล้วนะคะเออ
แต่เวลาจากไรเห็นโป๊กว่านะว่าพี่น้อง
เออเออเออเดี๋ยวกะเลี้ยนรู้ๆเลยกะเลี้ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ข้างแพงนี่
แล้วหนูนี่ญาติแต่บ่ได้ลงเด้ปุ๊บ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 โหลด
ฟ้าปีนี้ยูทูบเบอร์มีทุกคนเอาโหลด
ยูทูบเบอร์
ทายกันละกันนี่ละเฮา
ลำเพลินโชว์ Official นี่ละค่ะ
<laughs> ลำเพลินโชว์ Official ก็เปลี่ยนของพี่จอนก็เปลี่ยนเป็นลำเพลินโชว์ Official แล้ว
แต่หนูรู้สึกแบบบรรยากาศมันเหมือนตอนที่หนูอยู่วงเคียงอีหลีเลยค่ะพี่จอน
อันนี้คือฮักแพงยังไม่มาตอนเปิดวงใช่ไหมสาวน้อยเปิดวงแรกๆใช่ไหมอย่างนี้เลยสิบห้าวันติด
บ่ค่ะ
สิบห้าวัน
สิบห้าวันติดอย่างนี้เลยค่ะ
เอางวดนี้เขากับสิบตัวมือ
ย่านนี่คือกันว่านี้พี่น้องว่าว่าเลี้ยงฟ้าเลี้ยงฝนเนาะ
สิบห้าวันติดคือ
บ่รอดดอกมันหน้าฝน
ฝนตกสิบห้าวันแดนเซอร์ป่วยเบิดวง
บ่รอดดอก แมนค่ะ
ปีปีที่แล้ว
สิบห้าวันติดคืออย่างนี้แหละคลุมเครือตกบ้างไม่ตกบ้าง แต่ก็ตกนั่นสินะ
เพราะว่ามันก็ด้วยด้วยสภาพอากาศ
แต่ว่าสาวน้อยปลอดฝน
มัน แต่ว่าหนูเป็นแม่แรง
สโลแกน สโลแกนสาวน้อยปลอดฝน
แต่ว่าหนูเป็นแม่แรง
แม่แรงฮักแพงคือแม่แรง
แม่เลย
เอาพี่ดำดูค่ะ
ชุดน้ำเงินต้องเข้าแล้วนะ ชุดขาววันนี้ต้องน้ำเงินเข้านะ ชุดแม่แรงนะ
ค่ะ
ชุดแม่แรงเหรอชุดดำเงินสีขาวชุดแม่แรง
เอาใจพี่เอากี่บิที่บ้าง โอ้แล้วแต่เนาะเออเอาไปแก้ได้บ่พี่ว่าเอาไปแก้ดีกว่า
แก้แม่ค่ะหนูจะไปแก้
เอาไปแก้ให้มันปก
ให้มันแบบ
เออ ติดเลื่อมเข้าแม่ให้มัน safe กว่านี้ ไปติดคอติดอะไรเข้าให้มัน safe กว่านี้ แต่ว่าคงช่วยเหลือได้อยู่
แต่ว่ามื้อนี้พี่ก็จะเอาชุดมาให้มั้งค่ะสามชุด
สามชุดจากพี่
โอ
เพราะว่าพ่อพ่อแม่
้ย
ก้อย
แม่เพิ่นบูชา
แต่
พ่อ
ให้
แต่ชุดเก่าเพิ่นกะหลาย
พ่อแม่แม่ใจให้ เออเนี่ยแม่
แต่ชุดเก่าเพิ่นกะเต็มอยู่ชุดใหม่มาอีกแล้ว
หนูจะ
ใส่ขึ้น
หนูสิปล่อยเบิดนั่นแหละ
เพลงละสองชุดไปเลย
นี่ตนพี่จอน
เออใส่ใส่ขึ้นเพลงละสองชุดไปเลยไปเต้นใส่เต้นกลางเวที
เอาไปเลยแต่พี่จอยดิพี่จอยพี่จอยเป็นผู้สั่งพี่เทศผู้เฮ็ด <laughs> พี่จอยเป็นผู้สั่งผู้จัดการเป็นผู้เฮ็ด <laughs> อันนี้ก็แลนมาจองล็อกให้เด้พี่จอยเป็นผู้จองล็อกให้มาดิจองที่ให้ตอนแรกตรงนี้ว่าจะเป็นตีนตีน
แต่ว่าตรงนี้หนูก็ต้องเปลี่ยนชุดเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ก็ต้องมาเปลี่ยนชุดที่นี่แหละ
แต่ถ้าทันก็คือจองเปลี่ยนข้างในก็ได้เพราะว่าเอ้า
เราชุดน้อยแล้วนี่อาจจะทัน
ช่วงหลังมันทุกคนน่าจะทันอยู่เพราะว่ามันได้เต้นน้อยลง
ต้องไปดูสคริปต์อีกทีหนึ่ง
เอาฝากเรียนเชิญพ่อพ่อแม่แม่มาเบิ่งงานมื้อนี้นะงานเขาอยู่ไสเนี่ยซื้องานนี่ยังก่อนยังสาวบ้านแตกเหรอ
ไปพี่น้อง งานสาวบ้านแต้ค่ะ
ฝากอันนี้สาวบานนแพงค่ะ
<laughs>
สาวบ้าน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องค่ะบัดนี้ขอตัวไปอาบน้ำเตรียมตัวก็ได้พี่น้อง
ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะมื้อนี้เป็นงานแรกแหกมันของเฮาสาวน้อยลำเพลินโชว์หลังจากที่เปิดฤดูกาลแล้ว
เพื่อนโจปีที่หนึ่งงานที่หนึ่งด้วย
มื้อนี้ก็เป็นงานแรกค่ะ ปีที่หนึ่งและก็งานที่หนึ่ง
ผู้ใดผู้ใดมาเมื่อนี่ก็คือแบบมาเปิดจุดปฐมมาเลิกเลยมาเป็นตำนานเลย
มาเปิดเลยแมน
ตำนานมาวันงานวันแรกของสาวน้อยลำเพลินโชว์
สาววันเต้พอดี
แมน
สาวบ้านแต้อยู่ที่เกษตร
เขาก็จะเรียกว่าสาววันเต้
วันนี้ก็ตำนานโคราชเนาะ
สมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
ใช
ปลอ่ดฟ้าปลอดฝนค่ะฝนบ่ตกและบรรยากาศดี อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะคะ
เออ อ่าเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้กับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย